โอเคครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft เช่นเคยนะครับผมก็ อยู่กับ Tanaka TV เช่นเคยนะผม ก็วันนี้พวกเราจะไปเอ่อสำรวจกันนะครับผมใช่
ใช่
นั่นแหละครับผมก็ตามนั้นแหละผม <laughs> จะเอาออกสำรวจเพื่อเออหาไม้อะไรนะซากุระ
ไม้ซากุระใช่หาไม้ซากุระ
ซากุระ อืมก็นั่นแหละครับทุกคนก็ไปเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่า Let's go
เอ๊ะไอ้ไม่นี่ก่อนเอาอาหารน่ะอาหารน่ะ
อาหารอะไรไม่มี
เอาเอาข้าวตรงนี้มาทำเป็นไอ้นั่นเลยปะ
ทำอะไรทำ
ขนมปังอะ
ทำดิ
มันทำได้เลยเหรอไม่ต้องเอาไปทำอะไรก่อนเหรอ
ทำได้ก็คือให้อาหารให้อาหารสัตว์แล้วไง
เห็นได้เลยเก็บก็ไม่ได้
จอก
เอ๊ะเก็บของเก็บของก่อน อุ้ย
<laughs> ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน
อะไรอะไรอะไร
เราจำพิกัดบ้านด้วยเธอไม่งั้นเราจะกลับบ้านไม่ได้
อ่ะ โอเค มันจะมืดไหม
เชื่อแล้ว โอเค ไป
Thank you
เดี๋ยวเรานอนแล้วก็ออกไปจนภัยกันเลยดีกว่าไป let's go อืมโอเค ไป โอเคไปเดี๋ยวเราจะเริ่มไปสำรวจกันเลยนะทุกคนก็ เวอร์ชั่นใหม่มันมีเอ่ออัปเดตมากมายเข้ามาเยอะแยะเลยครับผมทุกคนก็นั่นแหละเดี๋ยวพวกเราจะไปสำรวจกันเลยตามนี้ครับไป
ทำไว้นั่นไงอ่ะ
เออ โอเคเดี๋ยวเราครับทอดเพื่อ นั่นแหละครับทุกคนไป ไปไหนเราจะเดินไปทางไหนเอ้ยแป๊บนึงสร้างเข็มทิศก่อน เอาเหล็กมา
อ่ะ
อืม
จำพิกัดบ้านไว้ด้วย
โอเค ครับเข็มทิศเรียบร้อยแล้วทุกคนก็นี่ เราเราก็จะดูอย่างเนี้ยคนนี่คือบ้านนี่คือทิศทางบ้านของเรานะผม เข็มทิศมันก็จะชี้ไปทางที่เราจุด save ครับก็คือเตียงนั่นแหละผมทุกคนก็นั่นแหละเราจะได้ไม่ต้องหลงละไป เออเราตรงไป
โอเค
วัวน้อย ไปแมงมุมนี่เราคาโตคา ปั๊บ ไปเดี๋ยวเรานี่ไงไปที่น้ำนะเธอเชื่อเขาเว้ยเผื่ออะไรจะดีขึ้น
เหรอ
เออ ไป ไปเลย let's go จะเจอไหมเนี่ยชาติเนี้ยบอกเลย ต้นซากุระ
เออ มาก็คนแบบว่าดวงดีต้องเจออยู่ละ
ไป เดี๋ยวไปเรื่อย ไว้เจอทะเลไฟ ไม่ใช่ดิ พื้นที่ทรายกับต้นขาว ไปเลย ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้พวกเรากันด้วยนะผมก็ตอนนี้มีเอ่อผู้ติดตามอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบสองคนแล้วนะผมก็ ช่วยกันกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนาะเฮ้ยเจอต้น jungle
ไปลองลองไปดู
เออ
เอ๊ะโกโก้ไง
อืม
เอามันใช่โกโก้ใช่ไหมเอาโกโก้ไง
โอเค bamboo ไหนอะแล้วตัดไปยังต้นมันอะ
เอาตัดไปแล้วอะไรต้นอะไรตัดต้นอะไร
ต้นต้นนี้ไง
ต้นโกโก้ไม่ได้เมล็ดไปแล้วเอาเมล็ดมันไปแล้วโกโก้อะ
ก็เอาต้นมันไปด้วยดิ
แล้วเอาไปทำไมอ่ะ
เอาไปเอ้า อืม เฮ้ยเจอต้นที่มัน หน้าตาแปลก
โอ๊ย
ๆเฮ้เฮ้ยต้นไม้ เว้ย อะไรอะทางนั้นอะมันคือป่าอะไร
เป็นดินแปลกๆด้วย
เว้ยใช้ขวานตัดคนเร็วอะอ๋อไม่ไม่เกี่ยวเนอะ <laughs> มันคืออะไรอะ
เสียงเต่า
เว้ย ต้นไม้มันเป็นสีสีสีแดงอะโคตรเท่เลย
ทำไมตรงนี้มันเป็นหลุมอย่างเงี้ย ใช่หรออุ้ยอุ้ยเอาตัดมาดิตัดมา
เออ เฮ้ยดูดิต้นไม้มันออกเป็นสีแดงไงเธอ โคตรเฟี้ยวอะเนี่ย โคตรเฟี้ยวอะ
อุ้ยสวยอุ้ยสวยอันนี้สวย
ไปเธอไปตัดมาเลย
ไหนอะอันไหนคือลำต้นเนาะต้นมันอยู่ตรงนี้
เออ
อุ้ยเนี่ยมันมีผลนี่เธอผลเนี่ย จะได้เป็น อะไรอะมังมังกูดอะไรวะ
ต้นแมงโก้
มัง ไม่ใช่
นี่ขอดูได้เจอกบเอ้ยเจอกบไอ้กบ
ขอตัด
โอ้ยกบ
ไม้ก่อน
โอ้ดูดิ
กบ
ไปดูดิมันมองหน้าด้วยไอ้เหี้ยหน้าตาแบบมันโอ้ยโอ้ยมัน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 จะมันจะปล่อยดินนะมันจะกินเออเขาเจอหมู่บ้านโอ้ยเจอโกเลม
กบสิ อุ้ยสวยสวยสวย
เจอแมว เออโอ้ยอะไรอะอันนี้อูด
เอ้ย
โอ้ยขี่ได้ด้วยอูดอูด
ระวัง ค่ะ มันไม่มีอาชีพกันเลยเหรอ เอ็น พี ซี อ่ะกดไปไม่มี
ไม่มีใช่ ไม่มีเลยเอ้ยเดี๋ยวเราเรานอนอยู่ในนี้ดีกว่าปะ นอนเลย
นอนแล้ว
โอเคครับตอนนี้พวกเราก็ได้เจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะผมนี่เป็นหมู่บ้านเอ่อทะเลทรายเล็กๆเป็นแบบแนวอียิปต์ยงอียิปต์ อุ้ยเขาได้เตียงแจ๋วเธอตอนนี้เขาแบบขนมปังเยอะจัดอะ เฮ้ยเดี๋ยวเราทำฟาร์มโกเลมด้วยดีกว่าเธอพวกเราอะ ทำฟาร์มเหล็ก ตึงๆจะได้มีเหล็กใช้แบบตลอดกาลและนานเทิน อุ้ยเสียงอะไรวะ อ๋อเสียง เสียง โอ้ในน้ำใส อ๋อ ตรงนี้มันเป็นลาวา ไม่เจอ ไม่เจอต้นไม้ซากุระ แต่เจอต้นนี้ก็โอเค <laughs> ซากุระค่อยตามหากัน เอาต้นนี้กัน อยากได้ต้นนี้ ต้นนี้มันเท่ดี เออแต่มันตัดยากมากเลยว่ะ อืม หมู่บ้าน เอ็น พี ซี พร้อมกับน้องแมวน่ารัก แล้วก็อูฐ เฮ้ย เชียแอนิเมชันแบบตึงๆ มันกิน มันกินในนี่ใช่ไหมแข่งตัดอะอะไรนะ ต้นกระบองเพชรอะ
ใช่เหรอ
เออ ถ้าเขามีอานะเขาเขาขี่อูฐแล้วเจ๊ง โอ้ เฮ้ย ขอทำไมวะไอ้กระจอก มันไม่มีของแรงเลยคุณอะ อะไรอะ เจอซากเรือ มันเป็นซากเรือเข้าใจคำว่าซากเรือไหม
มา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 
เฮ้ยนี่ไง เอออะเว้ยซากเรือ
มีของไหมอ่ะ
ไม่รู้ อืม โอ้โอ้
ทำไมอ่ะทำไมมันมีแค่นี้
มันอาจจะมีอะ
เอ้ยเธอก็เห็นไหม นั่นน่ะ
ชุดเมนนิ่ง เฮ้ยมีอะไรอะ โปเตโต้ มีโปเตโต้ด้วย
ในนี้มีสมุดกับขนนกอ่ะมันมีไอ้นี่ด้วยเธอแผนที่ไอ้นั่นอ่ะกล่องสมบัติอ่ะเอาไปดูดิเฮ้ยเธอเราสามารถไปตามไอ้นี่ได้ด้วยนะ
ใช่เหรอไหน
มันมีบอกชัดเจนเลยอะ
อันหนึ่ง เดินมาดิ
โยนนู่นนะด้านหลังอ่ะ
โอเคแปลว่ากูอยู่ไกลอยู่นะ
ได้อยู่
อยู่ไกลอยู่ เอ้ยค่อยไปแล้วกัน ไปนี่ก่อน กลับไปที่นั่น วันนี้เป็น อี พี สำรวจโลกนะว่าหมู่บ้าน เอ็น พี ซี หายไปไหนแล้วนะ
ฝั่งโน้นน่ะน่ะ
อ๋ออยู่นี่โอเค เมื่อเขาได้ไอ้ต้นไผ่มาด้วย เอาไว้ปลูกที่บ้าน
เอาไอ้นี่มาก็ได้เอาต้นไผ่มา
แล้วตึกสูงนี่มันแปลกๆวะ มันทำแม่งยังวะ ว้าว เจ๋วเลย อยู่ไหนอะเธออยู่ไหนเนี่ย
อ่ะแจ็คเกพะโล
เก็บไหม ไม่เอา ไม่ให้ นอน
แน่นอน
นอนแม่งกลางนี่เลย ซอมบี้ก็ฆ่ามัน เออ ไป เราไปประจนภัยตามล่าหา สมบัติ
แจ็คเกนั่นน่ะ อะไรวะพีระมิดอ่ะ
เออ แต่มันต้องเป็นทะเลทรายกว่านี้ ไป เดินตามแผนที่ไปจังหวะนี้ ปะ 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 เท่ง ปะ โอเค อี พี หน้าเข้าประตูนรกดีกว่าเธอ เราพวกเราทำบาปทำกรรมไว้ยังไง เลยต้องไป อยู่ตรงนี้ มันอยู่แถวนี้ เฮ้ย มันให้ขุดใช่ไหมน่ะ
น่าจะต้องขุด
โอเคได้
แค่ตรงนี้เลย
ใช่ อยู่ตรงนี้เลย โอ้ยเจอกล่องอะ
เออ
นี่ไง
คืออะไร
โอ้ยเจอทอง เจอดาบเหล็ก แล้วก็ ที เอ็น ที แล้วก็เพชรนี่ไงเก็บเพชรเลย
สวยเอ้ยเก็บเพชรไว้ทำโต๊ะเอนชาน
ไม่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  เฮ้ยอย่าตี อย่าทำร้ายคน เก็บไว้ไหนเดี๋ยววะ ของมันเยอะลุงลังเหลือเกิน เออ ดาบอะเอาไปใช้ดิเฮ้ยเจออันนี้ด้วย
ไม่เก็บ ที เอ็น ที เหรอ
แล้วแต่เธอก็เก็บเลย เข็มทิศ ตอนนี้เข็มทิศชี้ไปที่ทางนั้นว่ะ ปุ๊บ ตามเข็มทิศไปเลยจังหวะนี้ น่าจะอยู่ไม่ไกลหรอกมั้ง เดี๋ยวดิ เข็มทิศมันจะพาเราไปไหนอะ จังหวะนี้ <laughs> เฮ้ยเธอ
ฮะ
มันพามาจุดอันนี้วะ <laughs> มันพามาจุดอันเนี้ย จุดเราเกิดอะตั้งแต่แรกอะ <laughs> เออ
เออ
แย่แหละ
เจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี
เจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี
เออ
บ้าน มาเจอแล้ว เย้ เจอบ้านสักที เย้ ถึงบ้านแล้วทุกคน ยูฮู โอ้ย คิดถึงบ้านเหลือเกิน อืม เซฟสปาว แล้วเธออยู่ไหนน่ะ อยู่ไกลแล้วนะ
ไปสำรวจหมู่บ้านก่อน
โอเค โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงบ้านเรากันแล้วนะผมทุกคนก็นี่ เราได้ของอะไรมาบ้างนี่ครับ ไปหา เอ่อ ใน มันมีแผนที่แล้วมันก็จะบอก เอ่อ ขุมสมบัตินะผมก็ เราก็ไปหามาแล้วนะผมทุกคนก็นี่เราก็ได้ อันนี้มา ได้ของหลายอย่างนะผม
แล้วเธอเขาได้อัน
แล้วก็ แล้วเมื่อกี้ก็ไปเจอ เอ่อ สถานที่อะไรนะ มี obsidian เต็มเลย แล้วก็มีเพชร แล้วก็ทอง แล้วก็นี่ครับ อุปกรณ์ทองกำหนดเลยนะผม คนก็นั่นแหละครับ เดี๋ยวเราเก็บของเนาะ นี่เราได้ต้น ต้นอ้อยมาด้วย แล้วก็แคคตัส ต้นกระบองเพชรนะครับทุกคนก็นั่นแหละครับ ยัดเข้าไป โอเค นี่เราได้ต้นไม้แดงมา แล้วก็อันนี้ต้นอะไรก็ไม่รู้ทุกคน ถ้าใครรู้ก็สามารถบอกข้อมูลได้ด้วยนะทุกคน ไป ปลูกแมงเลย ไม่รู้ว่าต้นอะไร ปลูกไว้ก่อน อุ้ย ทุกคนแต่โอ๊ย โตเร็วมาก ทุกคน ต้นนี่แหละครับ ที่ผมบอกว่า เออ มันเป็นต้นสีแดงนะผมก็ถือว่า โอ้โห ถือว่าดีเลย แล้วมีก็ แล้วก็มีซอมบี้ออกมาด้วย <laughs> นี่ไง นี่ไง ก็ระหว่างรออีกคนมาถึงบ้านนะผมก็ไป เดี๋ยวเราทำฟาร์ม เดี๋ยวเราเลี้ยงสัตว์กันดีกว่า ให้อาหารสัตว์นี่ไง เก็บเลย ว้าว ตอนนี้ก็เริ่มแบบ มีมวลสัตว์เยอะแล้วนะผมทุกคน โอเค ตอนนี้บุกบ้านเราก็เริ่มแบบเป็น เริ่มมีรูปร่างแล้ว ก็ไป เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่อีกคนนึงมาถึงบ้านแล้วกันเนาะทุกคน ไป let's go อันนี้ชอบทำร้ายร่างกายคนอื่นแย่แย่แย่
เอ๊ะได้นี่ได้มาด้วยได้อันนี้มา
ได้เลย
อันม้าอัน
อ่านมาวะโอเคโอเคทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาที่บ้านกัน ครบหมดทุกคนแล้วนะผมทุกคนก็นี่เราได้อ่านม้ามาแล้วก็ได้เจอเอ่อหมู่บ้าน เอ็น พี ซี หลายแห่งแล้วทุกคน ก็ตามนั้นละครับผมก็ อี พี นี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับผมก็ อี พี หน้าอาจจะเอ่อไปนรกกันนะครับผมจะสร้างประตูนรกกันเพื่อไปหาของ หรือว่าไปสำรวจนรกกัน ตามนั้นแล้วครับผมก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย